สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่องเอมินทีวีอีกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ช่องเอมินให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ วันนี้จะมาเล่านะครับ เล่าข่าวเรื่องของไรเดอร์หัวร้อนอีกแล้วนะครับ น่าจะเป็นไรเดอร์รายค่ายหนึ่งแล้วกัน <laughs> แต่จริงๆเห็นสีก็รู้แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นค่ายนี้นะครับ เราก็ไม่ได้หาข่าวหาว่าค่ายนี้ทุกคนเป็นถูกป่ะเล่าข่าวให้ฟังว่าเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ น่าจะเป็นจังหวัดอยุธยา คือเจ้านี้เขาก็ทำการสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชัน Delivery ซึ่งเขาสั่งเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วทางไรเดอร์เนี่ยเขามาต่อว่าลูกค้าว่าลูกค้าปักหมุดผิดนะครับ ลูกค้าก็เป็นเรื่องปกติแล้วที่เราเจอเหตุการณ์ที่ลูกค้าบอกว่า ถ้าเราพูดปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็บอกว่า ก็ฉันหมายเหตุมาให้แล้ว แล้วก็สั่งหลายครั้งแล้วก็มาถูกกันเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าเป็นผมเป็นเฮียก็จะบอกเขาว่า อ๋อ ขอโทษพี่นะครับ ถ้าในหน้าจอของผมตอนเนี้ยอาจจะผิดแต่ลูกค้าอาจจะแบบจังหวะหมุดอาจจะไปโดนมืออาจจะไปโดนหมุด มันเลยชิ่งแล้วเลื่อนไป จริงๆแล้วหมายเหตุมันก็ไม่ได้หมายเหตุแล้วมันจะไปลงไปใน Google Map ถูกไหม คือเป็นการหมายเหตุในโน้ต short note ก็อาจจะเป็นการหมายเหตุให้ไรเดอร์รู้ว่าบ้านสีนี้บ้านเลขที่นี้ซอยนี้อยู่ข้างร้านนี้ ถูกไหมแต่อีกอย่างหนึ่งอ่ะ Google Map ที่เป็นต่างจังหวัดเนี่ยมีความบั๊กพอสมควร คือมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่า Google Map จะไปลงไปสำรวจทุกพื้นที่ในประเทศไทย ถูกไหมเป็นไปไม่ได้ ในเมืองหัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยโอเคมีความแม่นยำสูง แต่ในต่างจังหวัดเช่นแบบในแถบที่อาจจะเป็นต่างจังหวัดนิดนึง ต่างจังหวัดแล้วอยู่นอกเมืองของต่างจังหวัดอีก บางทีอ่ะหมุดมันก็ไม่ได้ตรงมาก มันเพี้ยนแน่นอนเป็นเรื่องปกติ 1 ไรเดอร์ใจร้อน แน่นอนนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์นี้ไรเดอร์ได้ทำการเอาพวกกลับมาหาลูกค้าที่บ้านลูกค้าอีกครั้งหนึ่งเพื่อเหมือนบอกว่าประมาณว่าฉันจะมาจัดการคุณอ่ะพูดง่ายดูจากพฤติกรรมจากกล้องวิดีโอแล้วคือมีการหมายมั่นปั้นมือว่าจะมาทำลายนะครับ ซึ่งเป็นร้านขายของเก่า แล้วเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็ได้ทำการโชว์อาวุธปืนไรเดอร์ก็ได้ถอยหนีไปนะครับ เพราะว่า 1 จริงๆแล้วอ่ะส่วนเนี้ยจริงๆอะไรเดอร์ทุกคนเจอทั้งการปักหมุดหน้าหมู่บ้านแล้วใส่หมายเหตุว่าบ้านเลขที่นี้ มีทั้งสองแบบทั้งลูกค้าที่อาจจะพิมพ์ชื่อหมู่บ้าน กับลูกค้าหลีกเลี่ยงค่าส่งที่แพงกว่าความเป็นจริง จริงๆแล้วถ้าปักในหมู่บ้านอาจจะลึกไปอีก2กิโลอาจจะต้องเพิ่มอีกประมาณ10 บาท แต่ลูกค้าปักที่หน้าหมู่บ้านโดยการหลีกเลี่ยงค่าขนส่งมันเป็นแบบนี้ และอีกแบบหนึ่งก็คือ <coughs> เหตุการณ์นี้ก็นะครับ ก็ทำให้ทาง ลูกค้าก็เกิดอาการกลัวนะครับก็แจ้งตำรวจแล้วก็นำคลิปวิดีโอที่ทางร้านค้า ร้านของลูกค้าเนี่ยแจ้งตำรวจแล้วก็แจ้งทางสื่อ นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เหตุการณ์เนี้ยก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้แอปพลิเคชันหลายๆแอปเนี่ยต้องพัฒนาแอปให้มันครอบคลุมมากกว่านี้ <coughs> เช่น ในส่วนของ ลูกค้าไม่ใช่ ลูกค้าแจ้งว่ารายชื่อในแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยในมือถือเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงไรเดอร์เป็นผู้หญิงแต่ผู้ชายมาส่ง นั้นแสดงว่าอันเนี้ยก็เป็นคือเคสเนี้ยเป็นหลายๆเคสแหละเพราะว่าใน กลุ่มทั่วไปเนี่ยมันมีการปล่อยเช่า ID ปล่อยขาย ID เยอะแยะเต็มไปหมด นะครับเคสเนี้ยจริงๆอ่ะบางแอปพลิเคชันจะมีสแกนหน้าของบางแอปเนี่ยจะเป็นสแกนหน้าที่เป็นระบบที่ แบบสแกนปุ๊บต้องมีการกระพริบตา หรือมีการขยักหน้าเพื่อให้รู้ว่าอันนั้นคือตัวตนจริงๆนะไม่ใช่แบบเป็นรูป หรือผ่านวิดีโอคอลไม่ใช่นะครับ แอปนี้อย่างเช่นของ Line Man อ่ะพูดเลยนะมันคือของ Line Man Line Man ก็ต้องพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นไปกว่านี้นะครับ มันจะได้ สร้างความมั่นใจเพราะเหตุการณ์เนี้ยหลายๆเหตุการณ์เนี่ยตอนนี้ก็มีเยอะมากไม่ว่าจะเป็น Grab Rider โรบินฮูดก็มีถูกปะ foodpanda ก็มี นะครับก็ หลายๆเคสก็จะเกิดแบบเนี้ยขึ้นมาบ่อยๆครั้ง 1ไรเดอร์ก็ต้องใจเย็นนะครับ ถามว่าเฮียเคยเจอไหมเจอปักหมุดผิดอะแต่ทำยังไงได้ก็แค่แบบตีหน้าเศร้าเล่า ความจริงให้ลูกค้าฟังว่า ลูกค้าครับ ลูกค้าปักหมุดผิดหมุดมันอาจจะอยู่ ซอยนู้น เนี่ยครับเดี๋ยวลองดูของผมก็ได้เนี่ยมันอยู่ซอยนู้นอะไรอย่างเงี้ยครั้งต่อไปเขาจะได้แก้ไขถ้าเขาทำผิดจริงแต่ถ้าเขา บอกว่าโอเคแต่เขาไม่แก้อันนั้นแสดงว่า สันดานของเขาอาจจะทำการหลีกเลี่ยงค่าขนส่งที่แพง เท่านั้นเองอันนั้นแก้ไขไม่ได้จริงๆแก้ไขได้ด้วยการที่ว่ากูต้องโทรไป call center เพื่อให้ call center ไปทำการเปลี่ยนหมุดให้ลูกค้าพอเปลี่ยนหมุดให้ลูกค้าเสร็จลูกค้าหงุดหงิดเอ้ยเปลี่ยนกูทำไมกูปักตรงแล้วนู่นนี่นั่นลดดาวให้กูอีกถามว่าใครเจ็บปวดที่สุดกูเองไรเดอร์เจ็บปวดที่สุดถูกปะ เคสบางเคสเฮียถึงไม่สนใจอะไรก็คือ ก็บอกเขาไปแล้วก็ ไปรับงานใหม่ดีกว่า หมดเรื่องไปเพราะว่าเอาเรื่องเขามาใส่ในหัวมันเครียดเปล่าๆมันทำให้เราอารมณ์เสีย แล้วทำให้เราต้องเอาอารมณ์ที่เสียๆเนี่ยไปใส่กับลูกค้าคนอื่นอีกหรือร้านค้า ที่อื่นอีกถูกไหม ปล่อยวางช่างแม่ง เรื่องของมันก็ถ้าคุณทำผิดจริง โดยการไม่มีการ เช่นไม่มีการปักหมุดเพื่อหลีกเลี่ยงจริงเนี่ยก็ถือว่าโอเคอันนั้นคุณอาจจะผิดเพราะว่าคุณก็อาจจะใช้มือถือไม่คล่องแต่ว่าบางคน มันมีการหลีกเลี่ยงจริงๆอันนั้นก็เรื่องเวรกรรมของคุณแล้วแหละ คุณแค่นี้คุณยังหลีกเลี่ยงเลยนะครับ มันสุดสักวันหนึ่งเขาต้องมีสิ่งอะไรที่แย่ๆไปตอบสนองเขาอยู่แล้ว นะวันนี้ก็มาเตือนแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ช่องเอมินทีวีให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ สวัสดีครับ